หม้อ เทน้ำ ล้างหม้อ ถู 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 ขัด ขัด ถู ขัด ขัด ขัดหม้อ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Easy Thai ภาษาไทยง่ายจังวันนี้นะคะ เรียมพาทุกๆคนมาอยู่ในห้องครัวนะคะ วันนี้เราจะมาล้างจาน ล้างถ้วย ที่เห็นตอนนี้ก็คือ สกอตไบรท์ สกอตไบรท์แห้งนะคะ แต่ถ้าเกิดเปิดน้ำ น้ำไหล เอาสกอตไบรท์ไปรองน้ำ รองน้ำ บีบ บีบ สกอตไบรท์เปียก มือเปียก มือเปียก สกอตไบรท์เปียก อันนี้เรียกฟองน้ำ โอเค เรียกสกอตไบรท์ โอเค ที่คว่ำจานนะคะ แล้วก็มี ที่ล้างหลอด หลอดเอาไว้ใช้ ดูดน้ำ อันนี้เป็น ที่ล้างหลอด เราก็จะเอามือกด กด ใส่สกอตไบรท์ อันนี้คือน้ำยาล้างจาน อันนี้เรียกซันไลโอเค ซันไล โอเค น้ำยาล้างจาน โอเค อันนี้คือโฟมล้างมือ กด โฟม ล้างมือ เปิดน้ำ ล้างมือ ล้างมือด้วยซันไลต์ กด ล้างมือด้วยโฟม เปิดน้ำ เอามือรองน้ำ รองน้ำ ล้างมือด้วยน้ำเปล่า สกอตไบรท์ รองน้ำ ปิดน้ำ ปิดน้ำ ขยำ ว้าว ฟองเยอะมากๆค่ะ หม้อ เทน้ำ ล้างหม้อ ถู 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 ขัด ขัด ถู ขัด ขัด ขัดหม้อ ก้นหม้อ หูหม้อ หูหม้อ วาง ว้าว อันนี้ช้อน ล้างช้อน วาง จาน ล้างจาน ก้นจาน ล้างก้นจาน ช้อน ล้างช้อน ถ้วย เรียกถ้วย โอเค เรียกชาม โอเค ถ้วย ชาม โอเค ล้างถ้วย ล้างชาม ถ้วย ถ้วยเล็ก ล้างถ้วยเล็ก เราจะเรียกถ้วยเล็กก็ได้ ถ้วยน้ำจิ้มก็ได้ ล้างถ้วยเล็ก ล้างด้วยซันไลต์โอเค ถูถูถู แก้ว ล้างแก้ว จานรองแก้ว จานรองแก้ว ล้างจานรองแก้ว ล้างจานรองแก้ว ล้างฝาหม้อ ฝาหม้อ ล้างฝาหม้อ ถู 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 ขยำ ขยำ มีด ล้างมีด ขัด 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 ส้อม ล้างส้อม กระทะ ก้นกระทะ ขอบกระทะ ด้ามจับ ด้ามจับกระทะ ล้างกระทะ ล้างกระทะด้วยซันไลต์ ล้างด้ามกระทะด้วยซันไลต์ ตะหลิว ล้างตะหลิว ด้วยซันไลต์ โอเค เปิดน้ำ ล้างตะหลิวด้วยน้ำเปล่า วางลง ที่คว่ำจาน โอเค จานรองแก้ว ล้างจานรองแก้ว คว่ำ ล้างจานรองแก้ว คว่ำลงที่คว่ำจาน ล้างถ้วยเล็ก แล้วก็คว่ำ ลงที่ล้างถ้วยเล็ก แล้วก็ คว่ำ ลงที่คว่ำจาน ล้างถ้วยเล็ก คว่ำ คว่ำ ล้างแก้ว ล้างแก้วด้วยน้ำเปล่า คว่ำแก้ว ล้างหลอด ล้างหลอดด้วยที่ล้างหลอด ปิดน้ำ สไลด์ แหย่ แหย่ ลงไปในรู รู แหย่ รู ดึง ดึงขึ้น แหย่ลง ดึงขึ้น แหย่ลง ดึงขึ้น โอเค แหย่ลง ดึงขึ้น แหย่ลง ดึงขึ้น โอเค ล้างที่ล้างหลอด เสียบไว้ ล้างหลอด ล้างฝาหม้อ คว่ำฝาหม้อ บนที่คว่ำจาน ล้างชาม ล้างถ้วย แล้วก็คว่ำ บนที่คว่ำจาน ล้างจาน แล้วก็คว่ำ บนที่คว่ำจานค่ะ ล้างช้อน แล้วก็เสียบ ล้างมีด เสียบ ล้างช้อน วางไว้ ล้างมีด วางไว้ ล้างส้อม วาง ล้างหม้อ โอเค คว่ำหม้อ ที่คว่ำจาน ล้างกระทะ เย้ แล้วก็คว่ำกระทะ บนที่คว่ำจานเสร็จแล้วค่ะ และนี่ก็คือ เศษอาหาร เศษอาหาร ที่กรองเศษอาหาร อันนี้คือซิงค์ ซิงค์ เรียกซิงค์ก็ได้ เรียกอ่างล้างจานก็ได้ เราล้างจานในซิงค์ ทีนี้เราก็จะล้างซิงค์ และอันนี้ก็คือ ฝาปิด อ่างล้างจานนะคะ เราก็ ปิด ล้างมือ ปิดน้ำ น้ำขัง น้ำขังในอ่างล้างจาน ต้องเปิดฝา ปิดอ่างล้างจาน เปิด น้ำไหล ไหลลง วันนี้เราก็ล้างจานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ออกไปด้วยนะคะ แล้วเจอกับเรียมใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มือเปียก ผ้าเช็ด เช็ดมือ เช็ดมือ มือแห้ง ว้าว บ๊ายบาย